สวัสดีค่ะ พบกันกับครัวแม่ก้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆ มาทำเมนูแกงเห็ดนะคะ เป็นเห็ดปวกนั่นเองค่ะ วันนี้แม่ก้อยก็ไปเก็บเห็ดมาได้นะคะทุกคน ก็คืออยู่ในที่หลังบ้านเรานี่แหละเนาะ ที่จริงอ่ะเขามีทุกปีนะคะ แต่ว่าเราไม่เคยทันคนอื่นเลยเนาะ เพราะว่าจะมีลุงหลายๆ คนนะคะ ที่เขารู้ว่าบริเวณนี้นะคะ ที่ว่าเห็ดเขาจะขึ้นนะคะ แล้วเขาจะมาตัดหญ้าเอย ตัดกระถินเอยนะคะ ก็เวลาเราไปเจอเราก็จะเจอเล็กๆ น้อยๆ นะคะ เหมือนแบบเจอเศษที่คนอื่นเก็บไปแล้วนะคะ แต่วันนี้นะคะคือเป็นโชคดีมากๆ เนาะ พ่อเขาเดินไปดูนะคะ ทุกคน ก็เลยเจอเห็ดนะคะ ก็เลยมาตามแม่ก้อยนะคะ ไปช่วยกันเก็บเนาะ ก็จะมีตำพริกแกงนะคะ มีพริก มีกระเทียม มีหัวหอมนะคะ ตามด้วยใส่ตะไคร้สักต้นหนึ่งนะคะ ทุกคนเนาะ ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ น้ำตาลเล็กน้อย มีผงชูรส มีน้ำปลาร้า มีน้ำปลานะคะ วันนี้แม่ก้อยปรุงประมาณนี้นะคะ ทุกคนเนาะ ก็ดูคลิปจากเพื่อนๆ นี่แหละนะคะ คลิปจากเพื่อนๆ ในกลุ่มนี่แหละเนาะว่าทำแกงเห็ดปวกทำยังไงนะคะ ปกติแม่ก้อยไม่ค่อยถนัดเรื่องแกงแบบนี้นะคะ ทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ก็ชิมรสดูเนาะ รสชาติก็คืออร่อยได้ที่แล้ว ใส่เห็ดลงไปนะคะ ทุกคน เห็ดนะจะยากนิดนึงนะคะ เวลาที่ล้างเนาะ จะต้องค่อยๆ ล้างนะคะ วันนี้ก็ได้ทั้งเห็ดที่เป็นดอกตูมนะคะ แล้วก็ดอกบานมาเนาะ ก็ถือว่าอร่อยแล้วก็ฟินมากๆ นะคะ ยิ่งเป็นเห็ดที่เราอ่ะไปเก็บเองนะคะ ทุกคน มันมีความสุขมากๆ นะ สำหรับเมนูนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ พ่อของน้องจูเนียร์เขาชอบทานนะคะ ปกติอ่ะเราเคยเดินไปดูทุกปีนะคะ ทุกคน แต่ว่าไม่เคยได้กินนะคะ หรือว่าไม่เคยทันคนอื่นเลยนั่นเองนะคะ แต่ปีนี้คือแจ็คพอตมากๆ เนาะ เดินไปแล้วเจอแบบเป็นกลุ่มๆ นะคะ สามารถเก็บมาได้นะคะ ประมาณหนึ่งก็คือทำได้หม้อหนึ่งนะคะ ตักใส่ถ้วยใหญ่ๆ ได้ถึงสองถ้วยเลยนะคะ สำหรับแกงเห็ดวันนี้นะ จะบอกว่ารสชาติก็คืออร่อยมากๆ นะคะ แทบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมเลยเนาะ ก็ตัวเห็ดปวกเขาก็จะมีความอร่อยอยู่แล้วนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วเตรียมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูนี้คืออร่อยมากๆ นะคะ ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆ ด้วยนะคะ เมนูแซ่บค่ะ